ทุกคนคะ นี่คือตึกที่แบบเป็นหอนาฬิกาเนาะ เราเดินมาฝั่งข้างๆนะคะเราก็สามารถเห็นได้ไกลเนาะ คือมันปลายของเขาอะเหมือนกับ Empire State เลยที่อเมริกา คิดว่าสามารถขึ้นไปดูชมวิวได้เนาะ
I think มันเรียกว่า Metropolitan Government อะไร
เดี๋ยวค่อยเช็คชื่ออีกทีเนาะ เดินมาตรงเนี้ยนะทุกคนเราไม่เคยมาใกล้ขนาดนี้เลย ที่เดินมาเราก็จะถ่ายอยู่ไกลๆเนาะขออนุญาตถ่ายร่วมกับ มองเห็นฉันไหมมองเห็นนะจับให้หน่อยคุณผู้ชม เห็นไหมคะอยู่สูงมากอะแต่ว่าตึกค่อนข้างใหม่นะทุกคนนะตึกค่อนข้างใหม่ ไม่รู้ว่าสร้างปีไหนนะสีเทาเนาะสีเทาเข้มแล้วก็คิดว่ามีบริการขึ้นไปชมวิว คิดว่าเนาะสวยมากเลยค่ะ ตรงนี้มันเขตอะไรโอเคเนี่ยตึกด้านนี้ก็สวย ไปไหนคะโอเค ตอนนี้แดดออกจัดเลยอ่ะ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงแล้วทุกคน โอ้ร้อนกำลังรอแบบไฟแดงอยู่ค่ะฮ้อนพี่น้องจ้าใครได้ทำงานที่ตึกนี้คงจะภูมิใจเนาะ มันต้องเป็นทั้งออฟฟิศทั้งแบบโรงแรมเนาะ ชื่อเขาอ่ะต้องไปดูข้างหน้าเนาะไม่เป็นไร อ๋อนี่ไงเซนดากายาซอยเนาะ โอเค เซนดากายาซอย ฮอนแดดพี่น้อง แบบเป็นแบบแดดเผาแขน ร้อนมาก โอเค ขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะข้ามไปเนาะจะข้ามไปทางโน้นแหละไทยเมืองบรรยากาศชีวิตการท่องเที่ยวด้วยตัวเอง เดินเลาะของก็ออกมาจากการ์เด้นพี่น้อง อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันเนาะโอเค เราจะข้ามไปฝั่งตรงข้ามนะ ทุกคนนะ คือในเมืองก็จริงแต่ว่ารถนะก็ไม่มีเยอะนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ใช้แบบรถไฟฟ้า ค่ะก็
รถไฟฟ้า
ไม่ใช่รถไฟใต้ดินอ่ะ รถไฟฟ้าใต้ดินนั่นแหละ โอเค ขอบคุณมากขอบคุณมากมาก นี่ โอเคไปแล้ว Green Man คาเม เฮ้ยมายากเลยนี่ <laughs> ก็ได้มาอยู่ โอ้คนนี้แหละเราบรอเราไปก่อนเออนี่มาแล้วมาแล้ว เราน่าจะมีร่มสักคันเนาะ ร่มเล็ก
โอ้เหลือแค่2 วันเองเลยซื้อมาเพื่อ
ๆเออ แต่มันร้อนมากเลย อันนี้ร้านขายอาหาร เดินเดิน เดินไปตามถนนเนี่ยทุกคน คืออย่างนี้เขายังชั่วหน่อยเพราะว่าแดด <laughs> แดดมันอยู่ฝั่งโน้นขอบคุณค่ะวันนี้เดินไปเรื่อยๆเนาะ จะว่าจะเดินไปหาร้านขาย second hand <laughs> second hand กระเป๋าเนาะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก